สวัสดีครับ มาต่ออีกสักวิดีโอหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการลบไฟล์ต่างๆนะครับ ใน Windows มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า temp file นะฮะซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่ไว้สำหรับเก็บไฟล์ไม่ว่าจะเป็นจากการดาวน์โหลด จากการติดตั้งโปรแกรม หรือจากการใช้งานนะครับ สิ่งต่างๆนะครับ รวมถึงคุกกี้ด้วย อยากให้ลองคลิกที่รูปแว่นขยายนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ T E M P นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับคำนี้ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาครับ temp นะครับ พวกนี้คือสิ่งที่มันเก็บอยู่ในเครื่องนะครับ กินพื้นที่เปล่าๆแล้วก็เยอะมาก ไม่มีประโยชน์อะไรครับ สามารถลบเลยนะครับ ลบได้เลยทั้งหมดนะครับ ปกติวิธีการจะลบทั้งหมดในครั้งเดียวก็คือคลิกอันนี้นะครับ เรามากดคำว่า shift ตัวนี้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็ลากตัวนี้นะครับ ไปล่างสุด แล้วก็คลิกอันสุดท้าย มันจะเป็นคุมทั้งหมดนะฮะ แต่พอดีผมถ่ายวิดีโอผมขออนุญาตใช้เป็น <coughs> ทำแบบนี้ พื้นที่ว่างๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วผมลากนะครับ ลากลงไปจนไปถึงอันสุดท้ายเลย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเอาเมาส์ชี้ตรงไหนก็ได้ครับ ในพื้นที่คลุมดำเนี่ยนะครับ คลิกขวา แล้วเลือกคำว่า delete นะครับ กดเลยครับ มันถามอะไรก็ติ๊กตรงนี้ไว้เลยครับ ไม่ต้องถามอีกนะครับ ถ้าไฟล์ที่มันมีการใช้งานอยู่นี่ มันก็จะมาให้ลบ ถ้างั้นเราก็พอแค่นี้ที่เหลือก็กด skip ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่ง <coughs> คือพอเราลบอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ จะต้องไปอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นถังขยะนะครับ นี่ครับ มาเต็มไปหมดเลย เยอะมากนะครับเราสามารถคลิกขวาที่รูปถังขยะ แล้วกด empty recycle bin ได้เลยครับ มาก็กด yes เสร็จแล้ว <coughs> เท่านี้นะครับ เพิ่มพื้นที่ให้ฮาร์ดดิสก์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลองทำกันดู ถ้าไม่เข้าใจสอบถามดูครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ